คือทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกพี่ฟางมีนิสัยสระผมนะสระผมหน้ามาไปแล้วอย่างหนึ่งแก้วก็เป็นเหมือนกัน
เป็นคนรักเพื่อนมากเลยเฟ แต่แก้วทรงมกยิ่งกว่านั้นค่ะแก้วไปนอนค้างที่บ้านค่ะแล้วก็เล่นแบดเก่าค่ะไม่ใส่รองเท้าค่ะออกไป
ครับ เล่นแบบไม่ใส่รองเท้าเลย
ยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลยค่ะแพรดลื่นค่ะ
คือลื่นล้มแล้วก็แบบเท้าเป็นแผลอะไรอย่างนี้แก้ว
แล้วทำไง
ใคร
ก็แบบ
แอลกอฮอล์
กรีดกรายเข้ามาในบ้านเลยปกติคนจะล้างก็จะล้างในแบบ
เอาแอลกอฮอล์มา
นั่นค่ะ
เอาน้ำฉีด
เช็ด
ใช่
แอลกอฮอล์เช็ด
แล้วนี่ล้างที่ไหนครับ
ประมาณนั้น ในโถฉี่ผู้ชายอะ
โถฉี่ผู้ชาย
เอาเท้าเข้าไปวาง
ไอ้บ้าเดี๋ยว
ล้างในโถฉี่ผู้ชาย
เดี๋ยว
มันมีเมทิลแอลกอฮอล์อะไรเหรอครับ
ล้างไงอ่ะ
ขี้เกียจก้มขี้เกียจก้มก็มันจะโถผีผู้ชายก็จะ
ใช่ พลาดพอดีค่ะ
พาดพอดีแล้วก็กดตืดตืดตืด
อ๋อเท้าเหยียบ
แต่อย่างพี่หอยอาจจะไม่ถึงก็ได้อะไร
พี่หอยอาจจะไม่ถึงก็ได้จริงๆเพราะว่า
ใช้ของเด็ก
ใช้ของเด็กอยู่ข้างล่างเอาพาดไป
งั้นก่อนจากเมื่อกี้
อันนี้ยังเป็นเท้าและเจ็บแล้วไปล้างในโถฉี่ผู้ชายถ้าหัวแตกทำไงครับ เอาล้างในโถฉี่ผู้ชาย
โถฉี่น้ำไม่พอครับขอหานเนี่ยจ้วงเลย
ล้างแผลล้างแผล
อ๋อมันถามว่า
อย่าเอาเรื่องจริงของแก้วมาล้อเล่นสิ
ไม่ได้แล้วแต่ละคนมีศิลปินนักร้องที่อยู่ในดวงใจไหมครับอย่างเฟย์นี่มีใครบ้างที่รู้สึกว่าเขาชอบ
ว่าเราก็ ชอบใครชอบใคร
เท่ดี
เฟย์ก็ไม่มีนะส่วนมากก็จะดู
ว้าโอ้ว้าโอ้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  ว้าโอ้ว้าโอ้โอ้ เฟย์อ่ะจะปลื้มที่วงแบล็กวานิลาค่ะ
โอ้ไอ้วงที่วัยรุ่นใส่กางเกงเดฟสะดุ้งรัดๆนั่นน่ะ
ทำไมคะ
ใช
เหรอ
่
ดัด
ทำไมถึงชอบแบล็ควานิลา
คือเฟย์ไม่รู้ว่าพวกเรารู้เลย
ชอบใครนะชื่ออะไรนะ ระบุชื่อเลยไหม
มีอะไรอะคะ
รู้นะเขารู้เพื่อนรู้นะว่าข้าชอบใครอยู่นะ
รู้นะว่าชอบ
ชื่ออะไรอะคะ
ชื่ออะไรต่อเลยคะ
กะ
กะ
นี่บอกให้เลย
อ๋อพี่หอยเหรอคะ
ชื่อกราฟ
กรา
อ๋อ
กราฟเหรอชอบกราฟเหรอพี่กราฟ
ชอบกราฟ
เปล่าคือเราก็เป็นอยู่ในค่ายเดียวกันปกติทั่วไป
ก็ทำฟอร์มนะเจอหน้าก็ทำฟอร์ม
เวลาเจอหน้ากันเป็นไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เดิน
เฉยๆเดินผ่านไป
เฮ้ยงานนอกเฮ้ยต้องเอาเพลงคนอื่นมาร้องเพลงอะไรแบล็กวานิลา
เดี๋ยว เขาสตอเบอร์แหลขนาดนี้เลยเหรอครับ เมื่อกี้เจอพี่กั๊กด้วยวันนี้เหรอ แม่ดีใจที่ก็โดดเชือกอยู่ฮะ
พี่หอยระวังเวทีพัง เดี๋ยวมันพัง
เบาๆเดี๋ยวมันพัง
อ๋อเหรอ
พื้น
ต้องสังเกตเมื่อกี้ไหม
โอ้เดี๋ยวก็เตะปากแตก
เมื่อกี้ท่าแก้กับพี่ฟานต่างหาก
ทำไมอ่ะแบบก็กรีดเขาอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่ก็คือเราก็ไอ้นี่ทุกคนไงแต่ว่าแบบก็ชอบคนเล่นกีตาร์อะไรอย่างนี้
อ๋อนี่แอดคาราบาวก็เล่นกีตาร์นะ
ชอบค่ะ
ชอบเนอะ
ปลื้มมากคือเขาเป็นคนที่มีเสียงที่ไพเราะมากแล้วก็อัลบั้มพีชีนี่สุดๆจริง
พอไหม
อ๋อใครนี่พูดถึงใครเนี่ย
พูดถึงใครเนี่ย
ๆพี่แอร์ค่ะพี่แอร์คาราบาว
ใครรู้สึกว่าเฟย์เป็นคนที่ขี้แยที่สุดใช่ไหมฮะที่แบบว่าเห็นบอกว่าตอนคอนเซปต์นี่ต้องมีการตัดผมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ร้องไห้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้องไห้อ่ะ
คือปกติเฟย์ก็
โอ้ยถูกตัดผมใครๆก็ร้อง
ใช่ไหมคะมันเจ็บเนาะ
ใช่ ตัดแล้วเอากรรไกรไปทิ่มหัวไง
ขอโทษครับ ขอโทษนะครับตัดผมไม่ใช่เอาหูดออกนะครับจะเจ็บอะไรขนาดนั้น
มันเจ็บแล้วตัดผม
แสดงว่าแต่ก่อนผมยาวสลวยเลยแล้วตัดมาถึงทุกวันนี้หรือไง
ตัดไปแค่นี้
ฮะ
แค่เนี้ย
ผมไม่เคยผมยาวมาก่อนในชีวิตผมขนาดนี้ตัดไปขนาดนี้ร้องไห้ทั้งวันเลยอะ
ไม่เคยเลย
เหรอแค่นี้เหรอ
ตัดไปแค่นี้ร้องไห้
แค่นี้แค่นี้
ใช่ โอ้ยพี่เปิ้ลล่วงทั้งหัวยังเฉยๆเลย
ยังเหลืออีกแค่ล่า
แต
เอาผม่ดกเอาผมดกอ้า เจ๊ยาวด้วย
โอ้เฮ้ยน้อยจริงเลยเว้ย
น้องเล่นซะ มาแล้วตอนนั้นเราร้องไห้เพราะอะไรครับ
ก็ตอนแรกก่อนนะทำอัลบั้มเนี่ยก็คุยกันไว้เฟย์ก็แบบคิดว่าแบบจะได้ไว้ผมยาวบ้างอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ไว้เลยใช่ไหมแต่พอมันถึงแบบส่งคอนเซ็ปต์จริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องตัดแบบพอมาตัดจริงๆแล้วมันแบบ
ครับ มันไม่ใช่
ใจมันจี๊ดใจมันจี๊ด
ประมาณนั้น
มันจี๊ดมากเฮ้ยจะจัดทำไมก็มีอยู่เท่านั้นแหละ
และยิ่ง
I love you baby อย่าพูดคำนี้จัง
ไม่ได้เราต้อง รู้
แต่เท่าที่ดูเนี่ยนะฟางรู้สึกว่าจะเป็นคนที่มี energy เยอะสุดมีพลังมากเลยนะ
เขาบอกว่าฟางเนี่ยซุ่มซ่ามมาก
ใช่อย่าว่าแต่แก้วเลยที่ซุ่มซ่ามเมื่อกี้
ชอบ ซุ่มซ่ามขนาดไหน
ซุ่มซ่ามขนาดอย่างที่ใครๆรู้ว่าที่คางแตกด้วยนี่ก็คือเล่นรถ
นี่คางแตก
โอ้ยคางแตกเลยเหรอเคยคางแตกมาแล้ว
ATV ใช่เคย
ไหนอ่ะ
อ๋อตรงนี้
เพิ่งเร็วๆนี้เองค่ะ
เออ
รถก็อยู่ของมันดีๆก็เอา
เย็บ 10 เข็มเลย
คางไปกระแทกรถเฉย
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาคางไปกระแทกรถ
ทางผิด
บ้
เลย
ไอ้นี่ผิดนะน่ะ
า มีเจ้าของรถเขาเอาเรื่องไหมเนี่ย นะ
ไม่ใช่คือเล่นกันแล้วเหมือนมันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างไม่มีความแบบคางแตกคงด้วยความซุ่มซ่ามด้วยนิดนึงอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ไม่คือแบบว่าฟางไม่ได้ขับเองคือพี่เขาเป็นคนขับให้แล้วมันก็เป็นเนินใช่ป่ะพอลงอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ขึ้นวืดฟางก็เกาะไว้หน้าข้างหน้า
อ๋อ เออ วืด เกาะเลย
ต่อเลยแล้วไงแล้วไงแล้วไง
เกาะเลยเกาะเลยแล้วไง
แล้วพอลงปุ๊บก็
เริ่มตื่นเต้นแล้ว
ปลักลงมาอย่างนี้หน้าแบบเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะช็อกค่ะ
โอ้โห
ช็อก
ทุกคนจำไว้ครับเวลาช็อกไงครับ
ช็อก
ช็อกนะครับทุกคนช็อกครับ
พอเจออะไรจริงไหมเนี่ย
ช็อกมากมาก
แล้วเนาะนี่แค่นี้ยังไม่พอ
อะไรนี้
ไม่พอค่ะ
นะซุ่มซ่ามขนาดล้มประจำเลยเหรอ
ตกชอบตกบันไดเหรอ
ใช่ค่ะ มีวันหนึ่งหน้าตึก
ถูกต้อง
RS ค่ะพี่ฟางก็แบบเดินลงบันไดคงรีบมากวิ่งขึ้นไปเอาของอะไรเงี้ยก็ลงมาใส่ส้นสูงด้วยนะแต่ก็ยังจะวิ่ง
รีบรีบ
แล้วก็วิ่ง
วิ่ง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 ตกบันไดมาประมาณ 4-5 ขั้นตอนนั้นมีพี่ประมาณอยู่ 3-4 คนอยู่ข้างๆก็ถามว่าเฮ้ยเป็นไรบ้างป้าพี่ฟางหันไปไม่เป็นไรค่ะชิน
โอ้โห
อ๋อตอนตกมา
แล้วอย่างงี้
ดูหน้าปั๊บลุก
แล้ว พอทำท่าเสร็จปุ๊บแล้วพูดคำว่า
ไม่เป็นไรค่ะชินแล้ว
ชินแล้ว
โอ้โห
เอาทำไมอะตกบ่อยเหรอ
แสดงว่าบ่อยมาก
ตกบ่อย
ทำไมรู้ไหมว่าสาเหตุการตกบ่อยนี่มาจากอะไร
ก็ถึงบอกว่าเป็นคนซุ่มซ่าม
ไม่อ่านหนังสือค่ะ
ทำไม
ขอกองด้วยค่ะขอกอง
ไม่ตกบ่อยไม่อ่านหนังสือ
คือถ้าสังเกต
ตกบ่อยเนี่ยเขาบอกว่าทำไมตกอ่านหนังสือ
บ่อยไม่อ่าน
สังเกตรายการนี้
คือสอบไม่ได้ สอบไม่ได้คือมันตก
ไอเรื่องต้นไม้100 ปีเป็นไงต้นไม้100 ปีอ่ะ
อ๋อคือที่โรงเรียนจะมีต้นไม้
มีด้วยเหรอ
โรงเรียนใครโรงเรียนใคร
100 ปีโรงเรียนเฟย์ฟางค่ะวัฒน
ไปฟัง
วัฒนา
วิทยาลัยค่ะ
อ๋อ
ก็คือมันจะมีเหมือนเข้าค่ายก็จะมีขึงเชือกไว้สำหรับแบบเดินข้ามอะไรอย่างนี้
ที่โรงเรียนเลย
ต้นไม้100 ปีอยู่คู่กับโรงเรียนมา100
เป็นต้นไม้ร้อยปี
กว่าปี
100 กว่าปี
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าต้นเป็นต้นไม้ที่ใหญ่
ค่ะ ก็ใหญ่อยู่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับต้นไม้100
แล้วแบบ
ปีเนี่ย
ก็คือเขาให้เข้าค่ายตอนนั้นก็เสร็จเรียบร้อยพอตอนกลางคืนที่ฟังกับเพื่อนขนมากันเลยประมาณ10 กว่าคนขึ้นไปเล่นวิ่งเล่นกันบนสะพานกระโดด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 
สะพานไหนสะพานอะไร
มันไม่ใช่สะพานเป็นเชือกที่ขึงไว้
สะพานเป็นเชือกที่ขึงอ่ะ
อ๋อถึงไว้กับต้นไม้100 ปีนั้น
ใช่กระโดดกระโดดกระโดด
ใช่สองฝั่งกระโดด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 
อ๋อต้นไม้ 100 ปีต้องมารับแรงสะพานตรงนี้กระโดด10 คนแล้วเป็นไงครับ
ถูก ก็ล้มนะสิ
คนล้ม
อะไรล้มฮะคน
ต้นไม้ 100ปีล้มเลย
ต้นไม้ล้มคิดดูว่าอยู่มา100
ต้นไม้ล้ม
ปีล้มเพราะแบบวันเดียวอะ
โอ้โห
ไอ
ต้นไม้100ปีซึ่งอย่างลากลงไปบนพื้นไกลเป็นสิบสิบกิโลเมตรแต่ต้นมันล้มเพราะเด็ก
เด็กพวกนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนต้นไม้บ้านคุณเป็นสิบสิบกิโลเมตร
ซน
ต้นไม้หรือถนนน่ะฮะ ไอคนเวอร์บิวซะเกินเลย
จริงๆ
บิว
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย งั้น แหม เหลือกิโลนึงก็ได้
แต่ว่าก็ไม่โดนลงโทษอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้นไม้ 100 ปีทั้งต้นของโรงเรียนล้มนี่ไม่โดนลงโทษเลยเหรอ
หนีสิคะอยู่ทำไมของเขาลูก
นี่
อ้าว
ไม่หรอก
ล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วของหอยตอนสมัยเด็กๆตอนปีนต้นมะเขือนี่เป็นไงครับ
ไอ้อย่างเราบางทีไอ้ปีนต้นงิ้วรู้สึกไงวะ มีแหลมๆด้วยนะมีแหลมๆแถมนะแหลมๆปุ๊บคือมันลูดลงมา
ไม่ได้ลูดลงลูดขึ้นอย่างเดียวนะ
ฮะ
ลูดลงด้วย ลูดขึ้นลูดลงลูดขึ้นลูดลง
มันขำไปตั้งแต่ต้น งิ้วไปแล้วจะเล่นอีกทำไม
ต้นงิ้วนี่ตกลงว่าลากเดินกี่กิโลครับ
10 กิโล
โอ้
เหลือกิโลนึงก็ได้
โอ้ย วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกับรายการนั่งยางต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนครับขอบคุณมากครับ
มาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณครับ
พอแล้วพอแล้วขอกันหมดเวลาแล้วครับ
ขำๆไปอย่าลืม
นะฮะวันหยุดนี้ก็ถือว่าหัวเราะกันไปพักผ่อนนะครับก็พบกันใหม่นะฮะ
น้องเขาฟางแก้วแล้วชุดชื่อชุด
เฟฟางแก้ว
นี่ทู
Miss you too.
Miss you too.
นี่ชื่อ
นี่
โอเค
Yeah.
นะครับขอบคุณมากนะครับพบกับรายการนั่งยางได้ใหม่วันหยุดหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ